สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงทิติการบุญเกื้อ นักเรียนโรงเรียนบ้านช่างปี่ กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ก่อนอื่นก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กิจกรรมการปั้นหม้อหรือเครื่องปั้นดินเผา การเผามีสองแบบคือ 1. การเผาแดงแบบโบราณ 2. การเผาเคลือบน้ำยาแบบสมัยใหม่ ซึ่งนำกลุ่มนี้นำโดยคุณตาไพฑูรย์พินิจทรัพย์ และคุณ ยายนวลนารา ทองหล่อ ซึ่งได้รวบรวมองค์ความรู้นี้ให้แก่นักเรียนและผู้ที่สนใจในศูนย์การเรียนรู้บ้านช่างปี่
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การไลฟ์สดครับทางเพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนะครับ
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญทุกท่านได้เข้าชมศูนย์การเรียนรู้ได้แล้วค่ะ
วันนี้ทางสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนะครับได้จัดกิจกรรมสื่อมวลชนสัญจรครับลงพื้นที่มาดูกิจกรรมดีๆในแต่ละพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์นะครับจุดแรกที่มากันก็คือที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวบ้านช่างปี่ตำบลช่างปี่อำเภอศรีขอรภูมินะครับมาดู
ขอบคุณค่ะ
การปั้นดินเผาสืบสานเรื่องราวของวัฒนธรรม ด้าน ศิลปะ ที่นี่นะฮะ
นี้ตรงโน้นตรงนี้ตรงโน้น
ครับ ทำไมถึงมีการปั้นพวกนี้ขึ้นมาพูดไปเรื่อยๆจ้ะครับเป็นยังไงพูดไปเรื่อยๆมันมีอะไรแบบไหนบ้าง
มานี่
ที่ไปที่มาอะไรต่างๆพูดได้เลยครับ ครับพูดได้เลยครับ พูดเลยฮะ
ก็ที่มาที่ไปก็เราเป็นแหล่งโบราณสถานเราเป็นชุมชนโบราณมาแต่โบราณแล้วก็มีปราสาท มีโลกยาศาลาก็ มีความเป็นมาก็ นานพอสมควรเราพอดีเราไปขุดพบเตาเผา
ที่นี่มีโบราณวัตถุเยอะใช่ไหมฮะ
ใช่ครับมีความวัตถุจำนวนมากแล้วก็พอดีเราไปขุดพบเตาเผาแล้วก็พอดีเรามีในชุมชนเรามีความเห็นตรงกันว่า เราจะรื้อฟื้นความเป็นมาของ เครื่องปั้นดินเผาให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งคือและในชุมชนนี้ในสมัยโบราณก็มีการปั้นหม้อเป็นอาชีพ มาแต่โบราณโดยเป็นหม้อแบบใช้มือทุบ
ครับ
เป็นใช้ภาชนะหุงข้าวอาหารหรือทำอาหารในสมัยก่อนก็ได้เลิกลาไปก็ เราก็ข้างหน้าเราก็จะรื้อฟื้นกลับขึ้นมาเหมือนกันมีโครงการที่จะ นำวิชางานปั้นด้วยมือชนิดนั้นก็กลับขึ้นมาแค่เร็วๆนี้เราก็จะนำภูมิปัญญานั้นกลับขึ้นมา
อ๋อ
คือช่างปี่ก็ชื่อมาจากช่างปั้นหม้อ
อ๋อ
เป็นช่างที่มีฝีมือก็เรียกติดปากก็เลยเอาชื่อมาเป็นชื่อหมู่บ้านตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
ช่าง ไม่ใช่ช่างทำปี
ไม่ใช่ครับเป็นชื่อของช่างปั้นหม้อที่มีฝีมือ
ช่างปั้นหม้ออ๋อครับ
ครับ อันนี้ภาชนะต่างๆเราขุดได้เป็นจำนวนมากครับจากเตาเผาที่เรามีหลักฐานเดี๋ยวไปชมต่อที่พิพิธภัณฑ์อยู่ในวัดชุมชนช่างปี่อันนี้ก็จะให้เด็กๆแนะนำก็ มันจะมีงานอยู่สองแบบสามแบบนี่แนะนำไปอ่ะ อันไหนงานอันนี้ดินเผาเอง
อันนี้ฝีมือใครฮะเด็กๆเหรอฮะ
อันนี้เป็นของเด็กๆเด็กๆจะเป็นงาน
อ๋อครับ
handmade ด้วยมือก่อนครับ
ครับคุยไปเลยลูกคุยไปเลยลูก
ส่วนนี้จะเป็นของผม พูดเลย
อันนี้เป็นการเผาแดง อันนี้เป็นการเผาเคลือบน้ำยาค่ะ
อืม
อันนี้เป็นอะไร ปั้นด้วยอะไร
อันนี้ปั้นด้วยมือ
จะทำอะไรต่อปลูกต้นไม้แคนตัส
ปลูกต้นไม้ได้ค่ะ
โอเคครับ แต่นี้ก็จะแนะนำต่อก็คือเราก็ต่อยอดเป็นพวกลูกปัดสร้อยประคำ
อืม
ที่งานปั้นนี้มันต่อยอดได้เยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นกระถางแคนตัสหรือต้นไม้หรือไม้ต้นไม้จิ๋วไม้มงคลนี่ครับเดี๋ยวให้ดูครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับเราก็จะต่อยอดทั้งเป็นพวกไม้มงคลไม้แคนตัสแล้วก็ ยังได้อีกหลายหลายรายการอีกครับในงานดินเผาของชุมชนช่างปี่ครับก็จะรอ ดำเนินการในขั้นตอนต่อไปส่วนลูกปัดลูกประคำนี้เราก็จะมีทั้งแบบเผาแดงแล้วก็เผาเคลือบสีครับ
แล้วทำเยอะๆนี่คือทำไว้ขายเลยใช่ไหมฮะ
ก็จะทำไว้จำหน่ายในเร็วๆนี้ครับก็จะเปิดตัวเป็นทางการในการชมพระอาทิตย์ตรงแสงตรงช่องประตูครับจำหน่าย
อ๋อ อืม
ในนารา
ครับนี่เป็นศูนย์เรียนรู้เรื่องของการปั้นเครื่องปั้นดินเผานะครับที่บ้านช่างปี
ครับก็ ในงานชมปราสาทช่างปี่ก็ แสงพระอาทิตย์ตรงช่องประตูก็จะเริ่มในวันที่5 มีนาถึง9เราก็จะนำผลิตภัณฑ์นี้ไปเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ที่ปราสาทช่างปี่ครับ ครับ ปราสาทโบราณครับปราสาทโบราณ ครับยังอยู่ครับเดี๋ยวจะได้ไปชมในตอนท้ายเนี่ยครับ อ๋อยังไม่บูรณะครับตอนนี้บูรณะเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> อ๋อครับครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่มณฑปแล้วก็ที่ปราสาทที่เป็นตำนานของปราสาทช่างปี่ อันนี้ปั้นมาใหม่ครับ ครับปั้นมาใหม่ทั้งหมดครับที่อยู่นี่ทั้งงานของผู้ใหญ่แล้วก็ของเด็กนักเรียน อันนี้เป็นถ้วยครับเป็นถ้วย ใช้ใส่น้ำอะไรได้แล้วครับใช้งานได้จริงครับอันนี้คืนนี้เราเป็นของประเภทที่ระลึกแล้วก็ใช้งานได้จริง ครับอันนั้นเป็นถ้วยชาเป็นกาทรงช้างครับ ก็มีแล้วครับมีราคาแล้วก็มีตั้งแต่200 100 กว่าบาทแล้วแต่ครับมีหลายหลายขนาดขายตามขนาดครับ
ครับนี่คือการปั้นขึ้นมาใหม่นะฮะเครื่องปั้นดินเผาซึ่งพื้นที่ของช่างปี่แต่เดิมก็บอกว่าเป็นแหล่งโบราณสถานเนาะ
ครับโบราณสถาน
มีโบราณวัตถุหลายอย่าง
จำนวนมาก
แล้วก็
พบแหล่งเตาเผา
บรรพบุรุษ ก็เป็นช่างเดิมอยู่แล้วเนาะ
เป็นช่างมาเดิมแต่ก่อนโบราณแล้ว
ครับนี่ฮะมีหลากหลายเลยครับถือว่าเป็นการสืบสานบรรพบุรุษเรื่องของการปั้นเครื่องปั้นดินเผานะครับเพื่ออนุรักษ์แล้วก็สืบสานต่อไปนะฮะก็จะมีหลากหลายที่สวยงามมากครับ งานของชาวบ้านที่นี่เลยนะครับ เอาไปใช้ประโยชน์ น้ำชาได้จริงนะ
ครับใช้งานได้จริงครับอันนี้ใช้งานได้จริงครับ
ใช้ได้จริง ใช้งานได้จริง
มันไม่เหมาะกับตัวเรา ใส่ตู้โชว์จะดีกว่า
<laughs> นี่นะฮะ
ครับตอนนี้เรายังเพิ่งขนาดเล็กอยู่คืออยู่ระหว่างเราเพิ่งจะศึกษาค้นคว้าแล้วก็
ครับ
ฝึกทำครับก็ขนาดใหญ่ก็จะตามมาเร็วๆนี้ครับ
ครับ
แล้วเตาของเรานี่จะเป็นเตาแบบเตาโบราณครับคือเตาใช้ฟืนครับเตาเผาซึ่งจะอยู่ด้านหลังครับเดี๋ยวไปชมต่อ
ครับ
เป็นเตาแบบใช้ฟืนครับไม่ใช่ใช้เตาแก๊ส
นี่นะฮะก็เป็น เครือข่ายสื่อมวลชนครับที่มาดู ฐานเรียนรู้การปั้นดินเผานะฮะ
เอาเป็นรูปไปเลยน้องเป็น ต่ออีกอันก็ได้
ของบ้านช่างปี่ตำบลช่างปีอำเภอ
เอาลวดตัดแล้วก็เอาออก
ศรีขอรภูมิ
ยก
ในจุดแรกที่มาดูกันนะครับ
แผ่นออก เอาแผ่นออกเลย
ซึ่ง เป็นผลงานของชาวบ้านแล้วก็เด็กๆที่นี่นะครับ
อันนี้ ต้องหมักไว้เป็นอาทิตย์ครับหมักแล้วก็นวดหมักแล้วทำการนวดให้ดินได้หมาดๆกับนี้จะได้มา
นี่เป็นชุดการแต่งกายของ ชาวบ้านเราที่นี่เลยใช่ไหมครับ อย่างนี้เขาเรียกเป็นชุดอะไรฮะ
ตามมาบดมาร่อนแล้วก็
ชุดอัตลักษณ์ที่นี่พูดเป็นภาษาอะไรครับ
กรองแล้วก็ถึงจะเอามา
อ๋อกะแม
พอแห้งแล้วถึงจะได้มานวด
กะแมนะเดี๋ยวขออนุญาตดูนี่นะฮะการแต่งกายด้วยชุดผ้าไหมเนาะ
เลือกอยู่ครับต้องเลือกครับดินไม่ใช่ว่าไปขุดเอาตรงไหน
ไหมดำแซมโฮ
ก็อยู่แถวปราสาทครับพอได้
อ๋อผ้าไหมดำ
ระดับ
แซมด้วยโฮเนาะ
นี้เราก็ใช้ทั้ง สั่งมาแล้วก็ทำของเราเองด้วยคือเราจะแยกงานประเภทที่ว่า
แซมผ้าโฮ ครับ ครับเนี่ยสวยงามมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สมมติงานที่เราจะเอาแบบ มีคุณภาพเราก็ต้องดิน
มาทีมชาวบ้านที่มาให้การต้อนรับสื่อมวลชนที่มากันวันนี้นะฮะ
ชนิดหนึ่ง แต่ถ้าแบบ ใส่กระถางต้นไม้หรือหม้อดินทั่วไปดินชุมชนเราได้ ถ้าเราจะไปพวกแก้วชากาแฟก็ต้องดิน
ครับ
ตัดออกเลยเอาใหม่
อ๋อครับสวัสดีฮะท่านประธานคนไหน นะฮะ ขอไมค์ให้ท่านประธานหน่อยไหมฮะมีอะไรอยากจะคุย <laughs> เดี๋ยวเอาไมค์ข้างหลังฮะไมค์ขอไมค์หน่อย อ่า แนะนำตัวหน่อยว่าที่นี่อะไรยังไงครับเชิญฮะ
ครับก็ ต้องกราบขอบพระคุณช่างภาพทุกท่านนะครับที่ วันนี้ทุกท่านได้มาโปรโมท เรื่องโอท็อปช่างปี่ของเรา โดยเฉพาะฐานแรกนะครับเป็นฐานการปั้น ซึ่งท่านก็คงจะได้รับทราบข้อมูลคร่าวๆนะครับจาก ท่านไพฑูรย์ ซึ่งท่านรับผิดชอบฐานนี้โดยตรงนะครับ พอดีผมต้องกราบขออภัยทุกท่านที่ ไม่ได้มาตอนแรกๆนะครับท่านเป็นประธานก็งงๆกันอยู่นะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับต้องฝาก ช่างภาพทุกท่านนะครับได้ ช่วยโปรโมท งานปั้นของเรานะครับให้มีชื่อเสียงโด่งดัง สำหรับงานปั้นของเรานั้นนะครับท่านไพฑูรย์ท่านเป็นผู้ก่อตั้งครั้งแรก เสร็จแล้วก็ตอนนี้เราได้นำนักเรียนนะครับมาเรียนเพื่อสานต่อตำนานงานปั้นของเราในอนาคตนะครับ ก็คิดว่าทุกท่านคงจะ โปรโมทให้เรา ให้ดังยิ่งๆกว่านี้นะครับจากนี้ไปนะครับต้องกราบ
ครับ
เรียนทุกท่านว่าอยากเชิญทุกท่านไป ที่ฐานต่อไปที่วัดช่างปี่ของเราแล้วก็ที่ปราสาท นะครับกราบขอบพระคุณทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงยิ่งณโอกาสนี้นะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับเนี่ยฮะสื่อมวลชนเราพร้อมโปรโมทเนาะนี่นะท่านผอ.สวทสุรินทร์ผอ.สมทรงนะฮะเนี่ยทีมผู้สื่อข่าวเรามาสาวสวยด้วยนะฮะเนี่ยนะดีเจนักจัดรายการนะครับเครือข่ายทุกท่านเลยนะฮะพร้อมที่จะมาช่วยกันโปรโมทเรื่องราวท่องเที่ยวบ้านเรานะฮะ
ไป
จังหวัดสุรินทร์นะครับโดยเฉพาะจุดนี้จุดแรกครับ
ไปฮัลโหลไปดูเตาเผาหน่อยเนาะครับเอาเข้างั้นก็ขอเชิญเลยครับจะได้กระชับเวลา
ครับโอเคฮะ ครับไปเลยครับไปเลยครับ
ครับเดี๋ยวได้ไปครับไปทางนู้นเลยครับ
ครับเดี๋ยวเราจะไปต่อที่เตาเผานะฮะหลังจากคือต้องปั้นเสร็จแล้วแล้วก็ไปเผาใช่ไหมฮะ
ครับ ครับครับใช่ครับปั้นเสร็จแล้วเราเข้าเตา
ครับ
เหรอ
เนี่ยฮะ ผลงานของชาวบ้านที่นี่นะครับ นี่คือจุดแรกที่คณะสื่อมวลชนเราลงพื้นที่มาที่บ้าน ช่างปี่นะฮะที่นี่มาดู การ ทำในเรื่องราวของเครื่องปั้นดินเผานะฮะ
โหลโหล
นะครับวันนี้เป็นกิจกรรม สัมมนาสื่อมวลชนนะครับแล้วก็กิจกรรมแถลงข่าว โดยทางสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์นะครับร่วมกับ สำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุรินทร์นะครับมาจัด กิจกรรมในพื้นที่ของอำเภอศรีขอรภูมิ แล้วก็อำเภอสำโรงทาบนะฮะในช่วงบ่ายวันนี้ นะครับประมาณ 15 นาฬิกาก็จะมีการ จัดกิจกรรมแถลงข่าวโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับที่บริเวณอ่างเก็บน้ำเกาะแก้วอำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้พาทุกท่าน ท่านได้เอาไมค์มาไหมฮะเมื่อกี้ โอเคครับพูดเลยเลย
ครับโหลโหล
ครับ
ครับ ก็เชิญทางนี้เลยครับนี่ก็เป็นเตาเผาแบบโบราณเขาเรียกเตาทรงแมลงป่อง ที่รูปร่างจะคล้ายแมงป่อง ในเตานี้เราจะเป็นใช้ฟืนเป็นหลักครับไม่ได้ใช้แก๊สเป็นแบบโบราณเผาแบบโบราณเลย ครับใช้ฟืนอย่างเดียว เวลาเราปั้นงานเสร็จเราก็เอา ภาชนะงานให้แห้งประมาณสัก 2-3 วันต้องแห้งจริงๆครับถึงจะนำเข้ามาเข้าเตา เอามาเผาได้ไม่ฉะนั้นถ้าไม่แห้ง ภาชนะต่างๆก็จะระเบิดและแตกเสียหายได้ ในการนำเข้าไปเราก็จะ มันจะมีชั้นอยู่ข้างในมีเป็นชั้นอยู่สำหรับวางของเราก็จะมุดเข้าไปคนหนึ่ง แล้วก็อีกคนหนึ่งก็จะส่งของเข้าไป แล้วก็ไปเรียงสามารถบรรจุชิ้นงานได้ประมาณ100 กว่า ถ้าเผาแดงนี้ก็จะได้เยอะอยู่แต่ถ้าเผาเคลือบนี้ก็จะได้ไม่เยอะเพราะว่า เราไม่สามารถไปวางซ้อนกันได้เพราะเวลาสีสุกแล้วมันจะติดกันไม่สามารถแกะออกได้ก็จะเสีย งานชิ้นนั้น ก็จะใช้เวลาในการเผา ก็อย่างน้อยก็วันหนึ่งแต่ถ้าจะให้มีคุณภาพเลยจริงๆถ้าในสมัยโบราณนี้ก็ใช้กันประมาณ 2-3 วันเลยครับการเผาอบ เผาแล้วก็อบให้ น้ำยานี่มันสุก อันนี้มันจะใช้ความร้อนอยู่ที่กว่าสีจะสุกได้นี้ก็ประมาณ 1,150 ขึ้น 1,150 องศาถึง 1,200 หรือก่อนมากกว่านั้นก็ได้ ก็อยู่ที่น้ำเคลือบของเรา มันอยู่ที่ตัวน้ำเคลือบแล้วก็อยู่ที่เตาเราด้วย
ต่อวันนี้เผาได้ประมาณ
วันมันเป็นเดือนครับกว่าจะงานจะได้ออกทีก็ใช้เวลาปั้นนี้ก็ประมาณเกือบครึ่งเดือนการปั้นงานเนี้ย
อ๋อ ครับ
ถ้าเรางานยิ่งมีคุณภาพหรือว่า งานที่เราปานีตก็ใช้เวลาเป็นเดือนแล้วถึงจะ เข้าเผาเอามาเข้าเตาเผาได้คือว่าเผาทีหนึ่งมันต้องให้คุ้มกับฟืนครับเพราะว่ามันใช้ฟืนจำนวนมากอยู่เวลาเผาแต่ละครั้งนี้อย่างน้อยงานจะต้อง100 ชิ้นขึ้น ถ้าจะมาเผา 10-20 วันนี้ทำไม่ได้
อืม
และถ้างานยิ่งมีคุณภาพก็ยิ่งใช้เวลาก็ประมาณเดือนกว่า
ครับ
ใช้เวลาเผาก็อย่างน้อยก็วันถึง2 วัน กว่าจะออกได้ก็ตกที่2 วันครับถึงจะเอางานออกได้ ครับก็ใช้เวลามากอยู่ครับแบบโบราณเลยครับ
เอาเข้าเตานี่ต้องเยอะไหมฮะแต่ละครั้ง
ก็ร้อยกว่าชิ้นงานครับเข้าไปได้คือเราจะมีชั้นวางอยู่ด้านในครับ เป็นชั้นกับอยู่กับงานว่างานเล็กงานใหญ่ถ้างานชิ้นใหญ่ก็ได้น้อยอีก ถ้างานใหญ่ถ้างานน้อยก็ได้เยอะ ครับก็นี่คือเราสืบสานจากตำนานของชุมชนโบราณของบ้านช่างปี่คือช่างตะปี่เป็นช่างปั้นหม้อเราก็เลยได้เลยฟื้นกลับมาครับ ก็ท่านใดสนใจก็ มีลูกหลานมาสนใจก็มาศึกษาเรียนได้เราเปิดให้เรียนให้เปิดสอนเปิดเรียนครับเปิดกว้าง ครับทุกวันจันทร์เวลาบ่ายโมงหรือถ้า จะขยันมาทุกวันก็ได้อยู่ครับก็ยินดีจะสอนให้ครับ
อันนี้ใช้ฟืนใช่ไหม
ใช้ฟืนครับใช้ฟืนไม่ได้ใช้แก๊สถ้าเตาแก๊สมันจะไปอีกแบบหนึ่งครับ อันนี้เราไปใช้ฟืนแบบอันนี้เตาแบบเตาโบราณ
ไม่ทราบว่าตอนนี้ตลาดรู้จัก
อ๋อรู้จักก็ค่อนข้างพอสมควรก็มีออเดอร์แต่พอดีเครื่องไม้เครื่องมือเรายังไม่พร้อม
ชื่อปั้น อ่า
เรายังขาดก็เลยไม่รับงาน
อ่า
ครับก็มีสั่งมาอยู่ครับแต่
คิดว่าพร้อมรับงานประมาณช่วงไหนอะคะ
ก็ได้ตลอดครับแต่ว่างานเรางานเตาของเรานี่มันจะไม่ได้ดั่งใจเพราะว่ามันจะสมมติว่า ภายในนัดได้อย่างน้อยก็เดือนหนึ่งถึงจะได้ ไม่ใช่ว่า10หรือ20วันได้ อย่างน้อยต้องเดือนหนึ่งกว่าเราจะปั้นงานได้ ก็เดือนหนึ่งพอดี ก็เผาได้100 กว่าชิ้นครับ ครับ ประมาณนี้โดยประมาณ
ไม่ทราบพอบอกราคาได้ไหม
ราคาก็แล้วแต่ขนาดครับ ขายตามขนาดเล็กใหญ่ครับ
เล็กๆนี่ชิ้นประมาณเท่าไหร่
เล็กๆก็50ขึ้นไปครับ เพราะงานเราเป็นเผาเคลือบ เราไม่ใช่เผาแดง ถ้าเผาแดงนี้ใบละ10-20 บาท ก็มีสั่งมาเยอะแต่มันไม่คุ้มค่าดินค่าทำค่าฟืนครับ
ไม่ทราบเผาเคลือบนี่เคลือบด้วยอะไร
เคลือบด้วยน้ำเคลือบสีของเขาครับ เขามีสูตรของเขา มีสูตร1,100 800 900แล้วแต่ที่ว่าเราจะใช้งานชนิดนั้น ก็ถึงจนถึง1,200หรือ200กว่าครับองศา ดินก็มีทั้งสองส่วนคือดินจากเชียงใหม่แล้วก็ดินของเราด้วยครับ แล้วก็แยกประเภทงานครับ ถ้างานแบบเกรดดีหรืองานมีคุณภาพเราก็ต้องดินเชียงใหม่ แต่ถ้างานแบบทั่วไปแล้วดินบ้านเราได้ครับ คือตามอุณหภูมิเราใช้งานตามอุณหภูมิครับ ที่เราจะเผางานครับ ก็มีครับ
นี่คือ
ถ้าช่วงฤดูฝนก็อาจจะล่าช้าเพราะฟืนเปียก ครับ ถ้ามันเป็นเตาแก๊สก็สะดวก แต่ตอนนี้ก็เริ่มขยับขยับก็ดีขึ้นตามระดับแล้วครับ ก็มีนักเรียนก็ขอบคุณทางโรงเรียนช่างปี่เขาก็ส่งนักเรียนมาเรียนทุกวันจันทร์ สอนตอนภาคบ่าย ถ้าใครสนใจก็มาศึกษามาเรียนได้ครับ ก็ทั้งสองครับ ครับด้วยกันครับ เป็นกลุ่มครับ เป็นของกลุ่ม ไม่ได้เป็นของส่วนบุคคล อันนี้เป็นของกลุ่มของชุมชนเลยครับ ได้2 ปีกว่าแล้วครับ ที่
ปีกว่า
ว่าเริ่มก่อตั้งรื้อพื้นขึ้นมา
รายได้ดีไหมคะ
ถ้าเราทำได้ดีก็ทำไม่ทันขายแล้วครับ
อ๋อไม่ทันขาย
จริงๆครับ ไม่ได้มาผมพูดโอเวอร์หรือว่าอวดครับ
อืม
ถ้าทำได้สวยได้ดีนี่ทำไม่ทันขายแล้วครับ
ลูกค้าอยู่ที่ไหนบ้างคะ
ก็ที่ผม มาหลายที่ครับอุบลเชียงใหม่ก็เชียงรายเชียงใหม่ก็ยังสั่งผมเลยครับ เชียงใหม่เขาก็ดินแดนปั้นนะ แต่เขาชอบงานแบบโบราณงานมือทางนู้นเขาเป็นเตาแก๊ส เสียส่วนใหญ่ของเรามันเป็นเตาโบราณเตาฟืน คือสีเราไม่สามารถจะกำหนดได้ สมมติว่าผมใส่สีน้ำตาลเนี่ยอย่างนู้นน่ะ ผมใส่สีน้ำตาลนะ แต่ว่า มันเกิดปฏิกิริยาทางฟืนทางอะไร มันจะได้ความคลาสสิกไปอีกแบบครับ ใช่ครับ คือมันมีมนต์เสน่ห์เตาฟืนมันมีเสน่ห์ตรงนี้
อืม
ครับ แล้วก็เป็นความโชคดีใน2-3 ปีมานี้ งานปั้นนี้กำลังกลับมาบูมคืนครับ ครับ งานปั้นด้วยมือ handmade เราเนี่ย
แล้วฟืนนี่ได้มาจากไหนคะ
ฟืนก็บริจาคกันในกลุ่ม <laughs> ครับใช่ครับ ส่วนใหญ่จะบริจาคกันเองนะครับ คนละนิดคนละหน่อยก็ช่วยกัน ใครมีฟืนเยอะก็ไม่ได้ใช้อะไรก็ผมก็ไปขนมาก็ทั้งครับ เยอะครับก็ในโรงเรียนก็ทางโรงเรียนก็ด้วยครับ แล้วก็ในชุมชนก็มี3-4ท่านที่เข้าเรียนก็ มันต้องใช้เวลาเนาะครับ กว่าจะต้องชักจูงเข้ามากว่าเขาจะสนใจงานนี้ได้มันต้องใช้เวลาอยู่ครับ เพราะว่า
โอเค
มันเป็นงานที่ใช้เวลา
ครับเดี๋ยวไปฐานต่อไปเลยครับท่านครับ
ที่กว่าจะ ครับงั้นเดี๋ยวไปที่วัด
ครับ
มณฑป
เป็นอะไรครับเป็นวัตถุโบราณเหรอ
เป็นวัตถุโบราณแล้วก็ไปดูไอ้เครื่องปั้นดินเผาที่เราขุดพบด้วยครับเอาเชิญเลยครับ
ครับ ครับเอาละครับเอาละครับเดี๋ยวเรา
ไปพิพิธภัณฑ์ชุมชนช่างปี่เลยครับ
จะไปดูพิพิธภัณฑ์นะฮะเพื่อไปดูวัตถุโบราณซึ่งเป็นเครื่องปั้นดินเผาสมัยยุคโบราณกันต่อนะฮะนี่เป็นภูมิปัญญาที่นี่มีการสืบสานแล้วก็ส่งเสริมให้ลูกหลานได้มีการ ใช้ประโยชน์หรือว่ามีการทำขึ้นมานะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมการไลฟ์สดครับเดี๋ยวเราจะเกาะติดเรื่องราวดีๆในพื้นที่มารายงานกันนะฮะวันนี้กิจกรรมสื่อสัญจรครับสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์นำสื่อมวลชนในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ลงพื้นที่นะครับมาในพื้นที่ของตำบลช่างปี่ตำบลจรพัฒน์นะฮะมาดูเรื่องราวดีๆในพื้นที่ตรงนี้เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดสุรินทร์ครับขอบคุณครับช่วงนี้ยุติการไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ